สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Kanyaporn Wadweang มาจากห้อง บี ซี เอ็ม สามทับสิบเอ็ด เลขที่ ยี่สิบแปด และในคลิปนี้จะมาอธิบายแผนที่ ROV กันนะคะ และนี่คือแผนที่ของเกม ROV นะคะ ประกอบด้วย สาม เลนหลัก หนึ่ง Mid Lane หรือเลนกลาง สอง Abyssal Dragon Lane หรือเลนมังกร โดยเลนนี้จะมีจุดสังเกตคือ ตัวเลนจะอยู่ใกล้กับ Abyssal Dragon เกิด สาม Dark Slayer Lane หรือ Off Lane โดยเลนนี้จะมีจุดสังเกตคือ ตัวเลนจะอยู่ใกล้กับ Dark Slayer เกิด
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรไปเลนไหน
ตรงส่วนนี้เราจะรู้ได้จากประเภทของฮีโร่ที่เราเล่น หรือแผนการเล่นของแต่ละทีม ซึ่งถ้าแบ่งตามปกติแล้วคือฮีโร่ mage จะไปเลนกลางฮีโร่ carry จะไปอยู่เลนมังกรฮีโร่ fighter จะไป offlane สำหรับตำแหน่งป่าสามารถเลือกเล่นฮีโร่ได้หลากหลายเลยนะ ซึ่งจะทำหน้าที่ฟาร์มบนผืนป่าของตัวเองเป็นหลัก ท้ายฮีโร่ตำแหน่งโรมมิ่งสำหรับตำแหน่งนี้สามารถเลือกเล่นฮีโร่ได้หลากหลายประเภทมากกว่าตำแหน่งป่า แต่โดยปกติจะเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ ประเภทแท้งและ support ซึ่งฮีโร่แต่ละตำแหน่งต่างก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกัน ถ้าเป็น carry จะเก่งในด้านของการสร้างความเสียหายต่อเนื่องจากระยะไกลและทำลายป้อมเก่ง ถ้าเป็น mage จะเก่งในด้านของการสร้างความเสียหายเวทจาก skill เป็นหลัก เคลียร์ creep เก่ง โซนเก่ง และ mage บางตัวก็ burst damage ล้มศัตรูให้ตายได้เก่งเหมือนกัน และการที่ mage ไม่ได้ creep เลนกลางทำให้ mage จนมากๆ ดังนั้นอย่าไปลัด creep กลางของ mage นะคะ ถ้าเป็น offlane จะเน้นช่วยเคลียร์ creep ดันเลน ดันป้อม และที่สำคัญต้องกดดัน offlane ฝั่งศัตรูให้ได้ ถ้าเป็นป่าจะเน้นฟาร์มป่าหาเงิน และคอยหาจังหวะเติมเลนร่วมกับเพื่อน ถ้าเป็นโรมมิ่งประเภทแท้งจะเน้นยืนคอยรับ damage และทำจังหวะให้กับทีม แต่ถ้าเป็นโรมมิ่งประเภท support จะเน้นการสร้างจังหวะ เน้นช่วยเหลือช่วยโซน และช่วยดึงศักยภาพของฮีโร่ในทีมให้ได้มากที่สุด ต่อไปเรามาดู monster ที่สำคัญบนแผนที่กันดีกว่าค่ะ โดยเราขอเริ่มจาก buff ฟ้าจะช่วยเพิ่มอัตราฟื้นฟู mana ให้เร็วขึ้น และลด cooldown ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ buff แดงจะลดความเร็วเป้าหมายที่ถูกโจมตี พร้อมกับติดสถานะเผาไหม้ Abyssal Dragon หรือเรียกง่ายๆว่าเจ้ามังกร จะมีทั้งหมดอยู่สองร่าง ร่างที่หนึ่งจะปรากฏออกมาในนาทีที่สอง และร่างที่สองจะปรากฏออกมาในนาทีที่แปด ซึ่งถ้าเราสังหารเจ้ามังกรได้แล้ว เราจะได้รับ buff โบนัสสร้างความเสียหายเวท ใส่ทั้ง monster ป่า ทั้งฮีโร่ศัตรูเลยค่ะ ต่อไป Dark Slayer จะมีทั้งหมด สาม ร่าง ร่างที่หนึ่งจะปรากฏออกมาในนาทีที่สอง ร่างที่สองจะปรากฏออกมาในนาทีที่แปด และร่างที่สามหรือเรียกร่างนี้ว่า God Slayer จะปรากฏในนาทีที่สิบห้า และถ้าเราสังหาร Dark Slayer ได้ เป็นการปล่อยหลอดลูกสู่ Vanguard ให้ออกมาช่วยโจมตีได้ค่ะ โดยร่างที่หนึ่งจะปล่อยออกมา หนึ่ง wave ร่างที่สอง สอง wave และร่าง God Slayer สาม wave นอกจากนี้การสังหาร Dark Slayer ร่างที่สองและร่างที่สามได้สำเร็จ เราสามารถเรียกเจ้า Dark เจ้าตัวใหญ่ตัวนี้ให้ออกมาช่วยโจมตีได้ด้วยอีกนะคะ และสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สามารถรับชมคลิปต่อไปได้ใน อี พี หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ